ร่องน้ำแดงครับนางสาวจะเจอกับผู้บ่าวจากมุกดาหาร นางสาวมุฑิตาจากนครพนมจะพาชนะครับเงินหลักมันซับไปครับจากมุกดาหาร ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับทางท่าน
ครับดึงเชือกนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมครับท่านนายกที่ผมสาดีของภรรยาครับ ท่านทัศนีครับ
เที่ยวที่สามพร้อมปล่อยครับ
ผมสาดีครับวันนี้ครับมาร่วมเป็นประธานพิเศษครับเรื่องรับประทานอาหารนะครับยังไงก็
ได้ไหมครับได้ไหมครับ พร้อมลงพายเลยนะครับ
ฟ้าใหม่ก็จะเรียนเชิญท่านเช่นเคยนะครับท่านครับ
ได้ไหมครับ
ยังไงครับคืนนี้
ดึงไว้ครับเดี๋ยวน้ำเงินดึงไว้นะครับน้ำเงินดึงไว้ครับดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ครับท้ายดึงที่อยู่ครับ
ยังไงถ้าท่านไม่สะดวกก็ขอให้ท่านสะดวกครับ
นะครับ ฟังสัญญาณแต่นะครับท้ายมีทิ้งเชือกก่อนนะครับพร้อมหนึ่งหัวลงพาย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการตัดสินไม่รอช้า ตัดสินให้เรือในร่องน้ำสี แดงครับพี่น้องครับนางสาวมุฑิตา จากจังหวัดนครพนมเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
เที่ยวที่สี่ครับตามตารางการแข่งขัน ล่องน้ำแดงครับบอกเลยว่าแข่งนี้ไม่ธรรมดา ทีมงานอภิสิทธิ์ฟาร์มเก๋งจะพายมาในนามแก้ววัฒนา
ครับเรือดีกำลังจากอากาศกระบวย สิงห์ลายแผ่นดินน้ำยางครับเจอใครไปเจอครับ เจอไอ้หนุ่มหรือว่านางสาวบัวไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านน้ำต่ำครับ บอกเลยครับสิงห์ลายจากน้ำยางจะเจอปลาบึกลายจากลำน้ำต่ำแนะนำว่าสาวสวยนิชาหนุ่มน้ำต่ำครับ แม่บอกเลยครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับวันนี้ ทุกฝีพายเป็นใครเป็นใครก็ไม่รู้ครับเดาเอาเองครับ ต้องขอขอบคุณครับเสียหนุ่ยครับสนับสนุนมาครับน้ำผึ้งมะนาวหกขวด ขอบคุณครับหนุ่มสาว